หวัดดียามมื้อเช้าจ้า หวัดดีวันหยุด พี่น้องจ้า เว้าไปตากะแนมไป อากาศท่งไฮ่ท่งนา พามาหาเห็ด อุ้ย เป็นเห็ดอีหยังเนี่ย เขามาตัดหญ้าแหม เดี๋ยวสิแพนกล้องให้เบิ่ง เบิ่งเด้อจ้า พี่น้องจ้า เห็นเห็ดดอกใหญ่ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง ว่ามันสิมีดอกน้อยบ่ อุ้ย พี่น้อง พามาเก็บเห็ดจ้ะ กำลังป่งเลย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อุ้ย กำลังงาม นี่อีกดอกหนึ่ง เมื่อกี้เห็นดอกใหญ่ๆ เขาเตะไปแล้ว แต่เขาสิเอา นี่ มาไม่เสียเที่ยว อีกดอกหนึ่ง นึกว่าสิบ่ได้เก็บ ตรงนี้ได้สามดอก สามดอกเด้อจ้า เดี๋ยวไปเอาอีกดอกหนึ่ง เห็นไว้แล้ว อันนี้ดอกหนึ่งแวบๆ มันอยู่ใกล้ถนนนะจ้า เสียงมันก็สิดัง นี่ อย่างงาม อุ้ย พ้ออีกดอกหนึ่งแล้วจ้า อุ้ย งามคัก อุ้ย อย่างงามเลยจ้า น่ะ อุ้ย อย่างงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปหากันต่อเฮา โอ้ย นี่เห็ดอีหยังนี่ โอ้ย งามแท้ เดี๋ยวเฮาไปหาเห็ดที่เฮาฮู้ อันนี้เขาตัดหญ้าไปแล้วเนาะ เห็ดที่เฮาบ่ฮู้ ย่านได้เข้าเฝ้าพระอินทร์ อันนี้เห็ดตะปูบ่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเห็ดที่เฮาสิกินได้เนาะ เห็ดเผิ้งหวาน โอ้ย มีแต่เห็ดบ่ฮู้จัก เสียงรถก็สิดังเนาะ มันใกล้ถนน เบิ่งสิให้เบิ่งอันนี้ อุ้ย ดอกงามคัก แต่บ่รู้ว่าเห็ดตาเบี้ยบ่ ย่านได้เข้าเฝ้าพระอินทร์เนาะจ้ะ เฮาสิเก็บแต่เห็ดที่เฮาฮู้จัก โอ้ย พี่น้อง สิให้เบิ่งเห็ดอันนี้ มันคือเห็ดเผิ้งหวานแท้ เห็ดตะปูติปิอยู่ แต่บ่กล้าเก็บเนาะจ้ะ บ่ฮู้จัก <laughs> มันเห็ดอีหยังล่ะ โอ้ย ปีนี้บ่ค่อยได้เก็บเห็ด คือสิวายไวแท้ อันนี้เห็ดเผิ้งหวาน โอ้ บ่แม่น เห็ดผึ้งขาลายนะคะ แต่บ่เอาดอกจ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย หนาวแล้วเด้พี่น้อง เห็ดบ่ค่อยออก มาแต่มันสิบ่มีให้เก็บ โอ้ย ยังโชคดี มีให้เก็บอยู่ โอ้ย กำลังน่าฮัก เห็ดที่เกิดก็กินบ่ได้ เห็ดที่กินได้ก็บ่เกิดเนาะจ้ะ พุ้นน่ะ อย่างน่ารักเลย ไปหากันต่อ โอ้ย เห็ดที่บ่เอาคือหลายแท้เบิ่งแหน่ สวยประหาร มันมักหนาวเนาะ เห็ดพวกนี้ พุ้นน่ะ อันที่บ่เอาน่ะหลายๆ อันที่สิเอานี่บ่เกิด ไปไป เผื่อมันขึ้น ป๊าด พี่น้อง ย่างมาตั้งไกล จังสิพ้อดอกหนึ่ง อุ้ย แต่ว่างาม บ่แม่นเห็ดมันหมดแล้วบ่ฮึ หรือว่ามันต้องรออากาศหนาวมาอีกพุ้นนะ งามคัก สามป่าแล้วได้แค่น้อยเดียว ไปย่างต่อ ป๊าด เป็นเห็ดล่มบ่นี่ พี่น้อง คือหลายแท้ เบิ่งแน่จ้ะ ดอกกำลังงาม พุ้นน่ะจุ่มหนึ่งกำลังตุ้มๆ กำลังขึ้นก็มี แม่นเห็ดล่มบ่หรือเห็ดพิษ ขาบ่ลายแหม แต่ดอกมันลายอยู่เด้ แต่ขามันบ่ลาย อุ้ย งามคัก เห็ดที่กินก็บ่เกิด เห็ดที่เกิดก็บ่กินเนาะ งามงาม แม่นเห็ดอีหยังล่ะนี่ อุ้ย สะออน เป็นตาแซ่บคัก มันคือเห็ดอีหยังล่ะฮะ ตำป่นคือสิแซ่บ <laughs> ขึ้นอ่อนๆก็มีแหมพุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ ไปเบิ่งใกล้ๆ แต่ข้างบนมันบัดลายอยู่เด้ แต่ข้างล่างมันคือบ่ลายซั่นเด้ คันว่าเห็ดล้ม ต้องไปถามปรมาจารย์ ผู้รู้ทั้งหลายแหละ ป๊าด พี่น้อง เบิ่งเห็ดดอกนี่มาเกิดท้าทายแต่ เห็ดโจดโปดอยู่ทางคนย่าง โอ้ย มาดอกเดียวบ่ บ่มีหมู่ติเนี่ย มาดอกเดียวก็เก็บเลยจ้า โอ้ย ยังงามอยู่เนาะเนี่ย เดี๋ยวสิไปหาพี่น้องก่อน หาหมู่ก่อน พุ้นน่ะ คือมาดอกเดียว นี่เด้อจ้า ที่เฮาได้ ได้แกงหนึ่ง งามบ่พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ เห็ดเผิ้งขาลายดอกหนึ่ง ได้จักดอกนี่ สาม ห้า แปดดอก เก้าดอกก็เห็ดเผิ้งขาลาย โอ้ย เห็ดมันสิหมดแล้วบ่ฮึ มันคือบ่มี หรือว่ามันเพิ่งสิออกใหม่ บัดนี้เฮาก็สิตัดขาเนาะจ้า ส่ำนี้ก็ได้แกงหนึ่งเด้อจ้า สิตัดขาแล้วก็สิกลับบ้านกันเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาตัดขากันก่อนจ้า เดี๋ยวสิมาแก้มือใหม่ ปกติมันต้องหมดพุ้นเด้ หน้าหนาว พุ้นน่ะมันเปียกอยู่แหม เบิ่งป่ามันก็ยังเปียก ฝนตกมาได้อาทิตย์กว่าๆ โอ้ย เดี๋ยวเฮาสิลงมือตัดขา ตัดขาเสร็จ เดี๋ยวเราก็กลับบ้านไปแกงกันเลย